วันนี้เราจะมาเฉลยนิสัยของการเขียนเลขสามกันนะคะ ก่อนที่จะรับฟังคำเฉลยนิสัยกันนะคะ ให้เพื่อนๆลองหยิบกระดาษแล้วก็ปากกามานะคะ แล้วก็ลองเขียนเลขสามอย่างที่ตัวเราถนัดถนัดเลยนะคะ เขียนลงไปเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูคำเฉลยกัน ว่าเขียนเลขสามแบบไหนและมีนิสัยแบบไหนนะคะ วันนี้จะเอาแบบที่หนึ่งก่อน ก็คือการเขียนเลขสามแบบ ตัวบนและตัวล่างเท่ากัน คือเลขสามเราจะเขียนเป็นสองขยักแบบนี้นะคะ แบบนี้ ทีนี้คนที่เขียนขยักบนและก็ขยักล่างเท่ากันนะคะ จะเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ เป็นคนร่าเริง ไม่ชอบความเศร้า แล้วก็มองโลกในแง่ดี อ่อนไหว เพื่อนๆคนไหนที่มีเพื่อนหรือว่ามีแฟนที่เป็นคนเขียนเลขสามแบบนี้นะคะ ก็ลองปรับจูนนิสัยให้เข้ากันกับลักษณะนิสัยของคนที่เขียนเลขสามแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ